คือ คลิปนี้มันเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆนะครับ คือคลิปนี้พี่จะไม่มีอะไรลงแล้ว คือ มันทำให้ผมเนี่ยเกิดขึ้นใน ในใจว่ามันมันจะมันจะมาต่อหรือเปล่า คลิปเนี้ยมันจะมาต่อไหม เดี๋ยว สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Auto เอ็กซ์ สอง ครับ คือวันนี้นะครับทุกคน พี่จะเลิกเล่นแมปคนติดเชื้อแล้วนะครับ เออ เป็นคลิปที่ไม่กล้าบอกเลยว่ามันจะมาถึงวันเนี้ย คือ คลิปนี้มันเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆนะครับ คือคลิปนี้พี่จะไม่มีอะไรลงแล้ว คือ มันทำให้ผมเนี่ยเกิดขึ้นใน ในใจว่ามันมันจะมันจะมาต่อหรือเปล่า คลิปเนี้ยมันจะมาต่อไหม คือคลิปเนี้ยผม ผมกล้าบอกเลยว่ามันเป็นคลิปที่มันไม่มันมันไม่มีใครรู้เลยนะคลิปเนี้ย ผมกำลังบอกเลยว่า คลิปนี้มันไม่มีคลิปลงทีเนี้ย เลยเลยทำให้ผมเล่นอะไรขนาดเนี้ย มันก็ไม่มีคลิปลงอะทุกคน เอาไงวะ คลิปลงก็จะไม่มีลงแล้วล่ะ คือ กำลัง กำลัง รู้ รู้ความเศร้าอะไรอยู่เนี่ย ผมไม่เคย ไอ้คนเนี่ยมันมันร้องไห้กับแบบเออคนติดเชื้ออะไรใช่ป่ะ มันร้องไห้เนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยมันไหลมาตรงเนี้ย
ว่าไปอย่างตัว
อัดคลิปอยู่ป้า ไอ้คน ไอ้คนเนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้ อยู่ดีร้องไห้เนาะ มันทำให้ไอ้คนเนี่ย มันหัวร้อนนะทุกคน เรา มันจะ มันจะไม่มีลง แต่คลิปเนี้ย คลิปนี้เป็นคลิปจริงๆ หรือว่ามันไม่ใช่คลิปจริงวะ คลิปนี้มันคลิปจริงหรือเปล่า คลิปนี้มัน คือ ครับมาก่อน
เดี๋ยวเราเอามะนาวก่อนนะลูก
โอเค
อืม รอนี่เด้อ
เอปะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูกแป๊บเดียว
ผมจะพูดให้ฟังครับ คือ ผมจะพูดให้ฟังก็คือ เอ่อ คือ เอ่อ เอ็กโชกุนนะครับ เหมือนเขาหัวร้อนอยู่ตลอดทุกเกม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมลงคลิปทุกวันเนี่ย มันก็เพราะอันสิ่งที่เราเจอมาหลายครั้งก็คือ เราเบื่อกับการลงคลิปแล้วมันจะทำให้แบบว่าเสียดายแล้วทีเนี้ย มันเป็นคลิปสั้นที่ผมต้องเล่าเรื่องจริงๆนะครับ คือคลิปเนี้ย มันจะทำให้เสียดายกว่าคลิปที่แล้ว มันทำให้ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ คือ โอเคครับ ก็ คลิปนี้มีคลิปเพียงเท่านี้เราจะมาพูด คลิปสั้นให้ทุกคนดูนะครับ เอ่อ ถ้าใครมี ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จัดให้นะ คือ ตอนนี้พี่หิวข้าวแล้วนะครับ พี่จะไปกินข้าวแล้ว โอเค ถ้าใครอยากเล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์มา อืม คลิปหน้าจะมา ทำคลิปอันนั้นนะ มันทำให้เสียใจมากเลยนะ เออ บายครับทุกคน